โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นลูกค้าจากระยองนะครับผมมาติดต่อขอดู Isuzu Dragon Eye นะครับผมปี 1999 ครับผมคันนี้ ต้องบอกว่ารถเรียบร้อยมากๆเลยนะครับผมพร้อมใช้งานอย่างสุดๆเลยครับผม มา PP Auto Car เราก็ให้ test ให้ดู กันเต็มที่เลยนะครับผม โอเคครับผมก็ได้เวลาพาลูกค้าไป test drive กันแล้วครับผมก็เดี๋ยวเรามารอดูผมหลังจากที่ลูกค้า test drive ไปเสร็จแล้วจะชอบไม่ชอบแค่ไหนอย่างไรครับผมมา PP Auto Car ต้องได้ลองรถครับผม โอเคครับผมว่าไงครับพี่นิว
คันนี้บอกแล้วว่ามา PP Auto Car ต้องได้ลองรถครับผม เมื่อกี้ก็ลูกค้าออกไปลองรถแล้ว
โอเคครับผม
ตอนนี้ก็เหลือแค่คุยราคา แต่ว่าลูกค้าเมื่อกี้เห็นคุยมาอยู่ว่าตัวจริงสวยกว่าใน YouTube อีก
โอ้โห
คันนี้น่าจะไม่มีอะไรมาก ผมว่าน่าจะจบไปตามระเบียบครับผม
ต้องบอกว่า โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมโอเคครับพี่ โอเคครับผมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมกับ Isuzu Dragon Eye ปี 1999 ของเราครับผมก็ลูกค้าท่านนี้นะครับผม test drive ไปแค่1รอบก็ตัดสินใจซื้อเงินสดกับทาง PP Auto Car ของเราเลยครับผมก็ใช้รถอย่างมีความสุขครับ ก็ฝากกันไว้หน่อยครับผมลูกค้าหรือว่า FC ท่านไหนที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดงรถใช้งานน้อยหรือกระบะไว้ใช้งานสวยๆแบบนี้นะครับผมมากันได้เลยครับผม PP Auto Car ของเรายินดีต้อนรับครับผมสถานที่ตั้งของเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีหรือตรงเสากิโลเมตรที่260พระราม2ไม่ใกล้ไม่ไกลครับผมมาเจอกันได้ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผม